โรยตัวลงไปยังกับ Mission Impossible นะครับ ก็โปรดระวังของจากที่สูง <laughs> มุมนี้รถถังไม่เห็นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเงยหน้ามาไม่ได้นะครับผม เอาเซตโจรแล้วครับ เข้าข้างหลังได้แบบนี้ เอาไปสองลูกอิ่มๆ เรียบร้อยครับสองคิว <laughs> อ่ามีรถถังอยู่ตรงนี้นะครับผม น่าจะจอดซ่อมอยู่ เดี๋ยวแจบเนียนไป เฮ้ย มันหันมา เห็นปะเนี่ย ไม่น่าจะเห็นนะ ถ้าเห็นมายิงมาละ ไป เอาไป อุ้ย โดนลูกเดียว เอาถอยหลังไปใส่ระเบิดอีก เรียบร้อยหนึ่งคิว <laughs> ไอ้จริงลูกเดียวไม่น่าจะระเบิดนะเมื่อกี้ เอารถถังขับมาใกล้แบบนี้ก็โดนสิครับ ใครเขาเล่นรถถังแนวหน้ากันแบบนี้ ไป กลับบ้านเก่าไปเลยสามคิว เอ้ยสองคิวหรือเปล่าเมื่อกี้ เอาคันนี้ไม่ไม่มองหลัง skin สวยซะด้วย เรียบร้อยสองคิวครับผม เอาจ้าเอตัวเอง เอาไปสองลูกอิ่มๆโดนหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวรถเปล่านะครับ โอเคไม่มีคน นี่เขาเรียกว่าคุกวงในคุกวงในแอบเนียนไปข้างหลังรถถังไม่เห็น ตูดสวยเอาไปสองลูกอิ่มๆ เรียบร้อยครับสามคิว